บางคนก็สบายเนาะ ใช่ไหม บางคนก็ลำบากลำบาก ดูลูกพี่เขาเดินเดินไปเดินมาไอ้นี่นั่งอยู่คนนั่งอยู่แต่ในตู้ โอ้ สบายแท้
ไม่สบายหรอก
อืมโอ้ไม่สบายเหรอ สงสัยรากรากออกตูดแล้ว <laughs> ฮะ
ไม่อย่างนั้นนะ
ไม่อ่ะอ๋อคนละคนละหน้าที่
อืม
อืมปล้นได้ไหม ฮะ
หืม
ปล้นได้ไหม
ได้เอามาแบ่งกันคนละครึ่ง
อ๋อ <laughs> มีแบบนี้อีกโอ้ มีการแบ่งคนละครึ่งอีกอืม เอ๊ะ อ่านแล้วแต่ไม่ ไอ้นี่เลยวะ โอ้ทำไมทางนู้นเขาสบายแท้นะ หนาวไหม
ร้อน
ร้อนโอ้ เป็นกระตากเลยนะ
ถ้าอยู่บ้านมาโหขาแตกขาอะไรแล้ว
เออ ใช่อยู่ ว่าอยู่ไหนก็เหมือนกันแหละนี่ลายลายทั้งมือลายทั้งขาหมดนะ
ร้อนที่นี่ร้อน
ฮะ
ร้อนที่นี่ร้อนมากเลย
ร้อนนะ เออพี่ก็ร้อนเนี่ย
ไม่คือหนาว
เออ อยากเข้าไปอยู่ในตู้อยู่แต่กลัวเขาว่าจะจะปล้นปล้นเงินเนี่ย
โอ้
เนี่ยยืนจน
นี่กล่อง
เฮ้ยอ๋อ
ถ้าแก่ก็นั่งมอง
โอ้ยเสียลิขสิทธิ์นะนี่อย่างงี้นี่ถ้าถ่ายพี่เนี่ย ฮะ เอ๊ะไอ้นี่ <laughs> มันเป็นอะไรกับลิ้นชัก ฮะ
ฮะ
เอ็งเป็นอะไรกับลิ้นชักเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันอยู่เฉย
<laughs> เป็นสายสายลิ้นเนี่ย
ฮะ
สายเลีย สายเลียแลบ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 เลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เนี่ยไม่เลียเอาเลย <laughs> เอ๊ะมันจะหมดเวลาก่อนนั่นนี่ ทำงานอยู่นี่ได้ได้ได้กี่กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว
เดือนที่สาม
เดือนที่สาม เหนื่อยไหม
เลย
เหนื่อย กลับบ้านไหม
กลับไปแล้ว
ฮะ
กลับไปแล้วรอบนึง
เนี่ยกลับไปอีกไงไปอยู่บ้านอ่ะมันไม่เหนื่อย <laughs>
ยายไม่อยู่
ฮะยายไม่อยู่
เออ
นี่
ยายไล่หนี
อ๋อยายไล่หนีให้มาทำงาน
เออ
เรียนเรียนจบไหม
ไม่จบ
ไม่จบ
อืม
อ๋อเลยเลยมามาทำงานเลยใช่ไหม ใช่ไหม
เลยมาทำงานเลยที่ แรกไม่ได้ตั้งใจมาทำงานหรอก
เออ
แล้วแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ทำงานเลย
ยังไงอะ ยังไงก็อย่างนั้นเลยเนาะ
เอออยู่บ้านก็แบบนั้นแหละ
ฮะ เออ เสเพลใช่ไหม
อ่า
ไอ้หนุ่มเสเพลเมืองสุรินทร์ <laughs>
ฮะ จะพูดเหรอ บอบอไม่เขียน
แล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้วนี่
คิดเลย
หาจ่ายแล้วนี่ เออ โอ้โหยืนจนโคยเคงแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มี แบ่งแบ่งทุกคนดีอย่าแบ่งแค่คนเดียวงั้นน่ะ โอ้กลืนน้ำลายตามแล้วเนี่ยเนี่ย โอ้ยนั่นแบบไม่พูดไม่จาเลยยัดสัก ยัดเข้าปากซะเลย วันนี้เหงาเนาะ ไม่มีรถ <laughs> แล้วไปตามรถเนี่ยเข้าปั๊มนี่เยอะๆ โอ้ เปิดหน้าดินรอแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืนโอ้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น อืม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่ารถผม <laughs> ยังกังวลอยู่ อืม ก็มากันสองคันครับสองคัน รถพี่เอก แล้วก็รถผมที่มา อีกสองคันกำลังน่าจะกำลังจะมามั้ง โอ้กระบะล้างแบบสะอาดเอี่ยมเลยฮะเออเฮ้อ นี่ โอ้สายเปียกนะนี่ อุ้ยหนาว เออ ทรายทรายสวยสวยเลยนี่ ทรายนี่โอ้ ดู ทรายสวยมากครับ โอ้ลมแรง บรรยากาศยามเช้าครับ ของน้อง ไผ่แก้วอู้ดู ดูภูเขา อู้ อัน จะออกไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไหวซะด้วยเนี่ยหลุม หลุมกลัวหลุมนี่แหละ โอ้ โอ้รอดแน่รอดแน่โอ้ <laughs> คิดว่าจะไม่รอดจะเสียตุดตูดแล้ว เออ เออ อืม นะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ